สวัสดีครับ FC ครับนี่นะครับ มาเจองูอีกแล้วนี่นะครับเนาะอากาศหนาวๆนะครับ มาเจองูนะตอนนี้นะครับเนาะอะนี่นะครับ โอ้โหนี่นะเขาจะไปไหนนะครับทัพโพทัพโพงู งู นี่นะครับ FC นะครับ มาเจอกันแล้วตอนนี้
งูอะไรอะ
มาแล้วมันจะเข้าบ้านทัพภูเนาะอะนี่นะครับ
อยู่ตรงไหน
มามาโอ้เตี้ยงู เดี๋ยวมันกัดเอางู เตี้ย นี่ไงเห็นไหมเห็นอะไรไหมเนี่ย เตี้ยเห็นเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
ตัวใหญ่ไหมอะ
โอ้โห นี่กำลังเลื้อยไปนี่นะครับนะ FC นะครับนะ โอ้โห นี่นะงูโอ้โหเป็นไง เตี้ย
โอ้ยงูอะไรอะทำไม
ฮะ
พี่แดง
ฮะ งูงูเนี่ย มันกำลังเลื้อยเข้ากระท่อมเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย พี่แดง
ฮะ
งูมันมีพิษนะนะ
อะ เหรอ
พี่แดง พี่แดงอะ
ฮะ
เฮ้ยมันเลื้อยช้าอย่างนี้มันมีพิษนะพี่แดง
นี่นะครับ อืม
ไหน
อืม นี่นะครับ FC นะมาดูกัน โอ้โฮ มันกำลังจะเข้ากระท่อมแล้วนะ อ่ามา
อุ้ยไม่ใช่งูเห่าเหรองูอะไรอะ
สวัสดีครับผมนะ
อืม
พี่แดงพี่อะพนักคนน่ะ
ไม่จะเขี่ยออก
สวัสดีครับผมนะครับคุณชาแนลนะครับเจออะไร
วิ่ง
งูนะครับ
วิ่ง วิ่งกันไปแล้วนะครับ อะ นี่นะครับ มันกำลังจะเข้าบ้านทัพภูนะครับ เนี่ย ไปแล้วนะครับ
งูนะฮะ
นี่นะครับ
ไหนพี่แดง
นี่ไง
ไหน
นี่นี่ นี่โอ้โฮ
แล้วไปอยู่ใกล้จังเลยอะ
ฮะ
ทำไมอยู่ใกล้จังเฮ้ยงูนะ
ก็ต้องใกล้อ้าวงูนะ ก็ใช่น่ะสิ
มาดิเข้ามาดิ
ไม่ไม่
เออ เอ
พี่แดงจะแกล้ง
อ ไม่แก
โอ้ยงูอะไรเนี่ย
ฮะ
ว่าตัวใหญ่ด้วยนะ
นี่นะครับ อืม
ตัวใหญ่มากนะสองนิ้ว
งูเห่านะ FC
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
งูเห่าเฮ้ยเสียวเสียว
โอ้ยพี่น้องคนประกล้าเข้าไปใกล้เด้อเบิ้งจำนี่แหละ
นี่นะครับ เขากำลังเลื้อย
อย่ามาอย่ามางูงูไปไป
ไหนพี่แดง
ฮะ
เดี๋ยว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 
อาเดี๋ยว
ตรงหัวมัน
ๆ กดหัวมัน
เอาแล้วใส่ทำไม
วิ่ง
กดตั้งไกลก็ปล่อยทำไมเรา
อ้าวแล้วมันไปไหนวะ เฮ้ย
ไปไหนแล้วอะ
แล้ว
มันเลื้อยเร็วนะแม่
ก็คุณไปไป
อ้าว แล้วมันไปไหนล่ะ
ตรงหัวมันไงมันเลี้ยงกลับน่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
อ้าว ชิบหายแล้ว งานเข้ากูแล้วงานนี้
พี่แดง
งาน งานเข้ากูแล้วคราวนี้ มันหายไปไหนแล้วอะ
เอาอะไรพี่แดง เอ๊ะ
เออเออ
ฮะ อ้าว งานเข้าแล้วคราวนี้
ไม่ใช่ถุงจับมันน่ะ
อืม
เอางานเข้าพี่
หาไม่
อ้าว
แดงแล้ว
เจอแล้วอะ
งานเข้ากูแล้วคราวนี้น่ะมันหายไปไหน
มุมกว้างกว่าเราจะได้วิ่งไวๆ
ตรงไม้ไม้นั่นแหละ
หือ ตรงใบไม้ที่ไหนแล้ว
เจ้าคุณอย่ามา
เจอไหม
แม่มันก็สีอะไร งูสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
อ้าว เฮ้ย มันจะหายไป อันตรธานหายไปได้ยังไงอะ
ก็กลับแล้วมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บคงใบไม้ว่ะสังเกตใบไม้
ฮะ
สังเกตใบไม้มันมันขยับ
มันคล้ายเหมือน
ใช่
มันเหมือนมากเลยนะ
ไปอยู่กับป้าไปอยู่กับป้า
อ้าว
เอาหายไปในพริบตา
อ้าว มันเป็นไปได้ยังไงที่จะหายไป มันเป็นไปไม่ได้นะเนี่ย ฮะ
ระวังเด้อวันนี้เด้อ
อ้าว
คือแล้วไม่ใช่เล็ก
เออ
ตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ย ใช่ที่ไหนแล้วเนี่ย หือ
ตายแล้วพี่พอไหม
หือ มันหายไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่ได้นอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่อยู่โอเคนะครับ
เฮ้ย มันไม่น่าหายนะเนี่ย
อะพี่แดงอยู่ตรงเท้านั่นน่ะ
ฮะ
ระวังนะ ระวังนะ อืม
อืม
<laughs> หลบกันเชียว <laughs> อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย
มันอยู่แถวนี้แหละนะตอนกลางคืนนะ
ฮะ
อะไร
มันสายตาดีนะ
มันมาหาไม่เจอนี่ตอนนี้นะไม่ใช่มันเข้าไปครัวแล้วเหรอนู่นน่ะ
ไอ้นี่มันจะเข้าไปนู่นน่ะสิ
เข้าไหน
ปัญหาเนี่ย เข้าไปครัวไง
ตัวทับคู่อะ
เฮ้ย มันหายได้ยังไงวะ
มุดดินเหรอ
มันไม่น่าหายแถวเนี้ย
ก็เขี่ยมาทางนี้กันนะ
เราก็เคลียร์อยู่เนี่ย มันหาให้มัน มัน แต่ขอให้เจอตัวเถอะน่ะ
ระวังนะ FC นะฮะ
ฮะ อ้าว อะไรอะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่
อืม
เฮ้ย เขี่ยปุ๊บ เราก็ไม่ทันสังเกตนะ มันแว็บไปเลยเหรอ?
ผมจะกดมันนี้นะปุ๊บไปนะหายทันทีเลยอ่ะอืม
เออ หายไปเลยเหรอ เฮ้ย
หรือเปล่า
มันจะอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮะ
เป๊ะเป๊ะไปหาดิ
เป๋เลยเหรอ เป๋
เป๊ะเป๊ะไปหาดิ
อ้าว
เป๊ะก็ตามไม่ดี
นี่มันงูนะเนี่ย
อยู่หลังอ่า
เออ
ก็เจอแล้วเมื่อกี้ก็เลื้อยเลื้อยแบบ
เออ
ค่อยๆเลื้อยก็ไม่ยอมจับอ่ะ
ก็จะจับอยู่ก็กำลังจะใกล้จะ
ใครจะกล้าจับแล้วทุกคนนี้
ก กำลังจะ ฮะ
เจอยัง
หายไปไหนพริบตา
เฮ้ย มันจะเป็นหายไปได้ยังไง
ตัวไม่ได้น้อยนะทุกท่านผู้ชมนะ
เออ
ตัวสองนิ้ว สามนิ้วน่ะ
เออ
แล้วเห็นแล้วเจอได้ไงอะพี่แดงเจอได้ไง
ก็เดินไปตอนแรกก็ไม่ไม่ได้มีไฟ พอเดินพอติดไอ้ไฟฉายขึ้น เอ้า มันงูนี่
โอ้ยงูตัดหน้า
เออ มันไม่ไม่ มันเห็นอยู่ข้างๆเนี่ย มันกำลังดีแล้วไปเหยียบมันโอ้โหถ้าเหยียบมันเล่นเราเลยทันทีเลย
มาช่วย
ช่วยอะไรล่ะ มันหายไปแล้ว
มาช่วยจับงู
มาช่วยจับมือช่วยวิ่ง
มาช่วยจับงูมามาแล้ว
โอ้โฮ
อุ้ยขนลุก
เจอไหม
เดี๋ยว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 หมด
อะฮะ อะฮะ
เดี๋ยวหมด
ฮะ
เดี๋ยว
เจอยัง
ยังยังครับ
งูตัวมันงูเออ มันอยู่ในคลิปนั่นแหละ แต่ว่ามันหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ
หายไปแล้วคุณไปออกไป
พี่แดงไม่กลัวงูเลยเหรอ
ผมจะกลัวอะไร แต่ผมอยากจะเจอตัวมันแค่นั้นเองฮะมันหายเร็วมากเลยอะ
ตอนเห็นตัวมันก็เล่นมันอยู่นั่นแหละเขี่ยไปเขี่ย
เออ
ไม่ได้เขี่ยเลยกดหัวมัน
มา อ้อ
เออ
ใหญ่
เมื่อวานนี้
นี่ใหญ่นี่สองนิ้วนี่
ตอนนี้หนูเดินหนูไม่ได้เดินเดินขาค่ะแต่หนูไม่เดินหนูหนูหนูเกือบจับได้
อืม FC นะครับงานเข้า
แต่มันก็ฆ่า
งานเข้าแล้วล่ะคราวนี้
ตัวอยู่แถว
แค่หันมันแข็งแค่
มันมุดดินแล้วเปล่าวะ
งานเข้าแล้วคราวนี้
งูจงอางอะหัวมันจะยาว
ระวังนะ
ฮะ
แล้วก็มันจะรวดเร็ว
ระวังนะ
ใหญ่ดิ
ตอนตอนมันกัดเราต้องพามันไปโรงพยาบาลด้วย มันกำลังปล่อยพิษ
งานเข้าแล้ว
พี่แดงนี่อันตรายเดินมาเนี่ย
เลื่อยช้าๆนะ
ฮะ
สีน้ำตาล
อืม
มันสีเหมือนกับใบไม้เลยล่ะ
เออ
ได้นะฮะ
เตี้ยเตี้ยมาหาพี่เตี้ย
เออ เตี้ย ไอ้เตี้ยมันไม่กลัวเลยนะน่ะ มันเห็นอยู่ เห็นด้วยกันอยู่นะ
อะไร
นี่นะครับ FC ตายแล้วงานเข้าแล้ว
เออ หายไปโดย
หายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย
หายร่องรอย
มันหายไปไม่ได้นะ จริง ๆ นะ
ถ้าภูมาเอาไม้กดแล้วก็
เออ
ปล่อยไม้แล้วก็หายเลยอ่ะ
หายเลย หายเลย
มันตัวมันแตะตัวมันนิ่มไงก็กลัว
ต่อหน้าต่อตาเนี่ย
โอ้กดได้แล้วก็ปล่อย
ไม่ใช่ไส้เดือนหรือ
งูงู
ใจเดือนเลยงู
นะ เฮ้ยผู้เห็นไส้เดือนเป็นงูเด้
นี่นะครับ
อืม
ไส้เดือนมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดหนูยังกล้าจับหนอนเอาไปใส่นมเลย
ดีๆนะพี่แดง
อะ นี่นะครับ FC
เอาเอาไว้
ไม่เจอนะ
นะครับก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
นะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ.